ครับ ที่เห็นนี่ก็คือหน่อโจดนะครับหน่อกระโจดที่แกะเปลือกออกแล้วนะครับ ที่ว่าเยอะๆก็เหลือเท่านี้แหละครับ อ่าผมจะเอามาต้มครับต้มไว้แกงนะครับ อันนี้ไว้ แกงก็แกงเหมือนหน่อไม้นั่นแหละครับหน่อโจดแต่ว่าหน่อโจดเขาจะมี ความขมกว่าหน่อไม้นิดนึงครับมันจะมาต้มครับ ใส่เกลือด้วยนะครับต้มเหมือนต้มหน่อไม้เลยครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้ฝานนะครับเพราะหน่อเขาไม่ใช่หน่อใหญ่ครับหน่อโจดหน่อเล็กๆนะครับ ไม่ต้องฝานนะครับไม่ต้องไปฝานไม่ต้องไปขูดเป็นเส้นนะครับ ครับ ต้มเสร็จแล้วก็จะเอาไปแกงครับ อันนี้ต้มไว้ตั้งแต่กลางคืนครับนะมาเริ่มกันเลยครับนะสำหรับการแกงหน่อโจด เมนูของวันนี้ครับ เริ่มแรกก็ใส่ น้ำยานางลงไปครับ ใส่น้ำยานางลงไปแล้วก็ จะตามด้วยเครื่องแกงครับเครื่องแกงก็นี่เลยครับใส่เป็นน้ำล้างครกลงไปเลยครับ เทลงไปครับ ก็ติดไฟอ่อนๆไว้นะครับ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครกิน อะไรนะข้าวเบือนะครับข้าวเบือข้าวข้าวเหนียวที่แช่น้ำเอาไปตำนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยเขาจะได้มันจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับมันจะได้ผสมเป็นน้ำจะได้เหนียวๆครับแล้วผมก็ใส่เครื่องปรุงลงไปครับก็เหมือนเดิมครับเครื่องปรุงก็มี อ่าน้ำปลาร้า ผงชูรสน้ำตาลนิดนึงตัดเค็มนะครับแล้วก็น้ำมันหอยครับนะ แล้วก็พอน้ำเริ่มอุ่นๆนะครับก็ใส่หมูลงไปเลยครับ ใครจะใช้เป็นหมูสามชั้นเป็นอะไรก็ได้นะผมเป็นแต่ผม นิยมเป็นสันในครับเนื้อมันนุ่มนะครับ แล้วผมไม่ชอบมันๆด้วยครับ อ่าพอน้ำเขาเดือดมาอย่างนี้ก็เราก็ตักตักฟองออกนะครับ ฟองนี่จะเป็น พวก ยางของใบยานางเป็นของอะไรของเครื่องปรุงเรานั่นเลยครับ นะเป็นคราบไขมันของหมูอะไรพวกนี้ตักออกครับ น้ำแกงเราจะได้ใสๆครับ ครับพอเดือดพล่านแล้วครับผมจะใส่ลงไปก็คือนี่ครับฟักทองครับ ใส่ฟักทองลงไป แล้วก็โรยฟักทองเขาสุกสักหน่อยครับ ก็ช้อนช้อนฟองออกนะครับฟองที่มีครับ น้ำแกงจะได้ใสๆครับนะ ฟองเริ่มขาวแล้วเมื่อกี้ฟองดำปีเลยนะครับ แล้วก็ใส่นี่ครับ เขาเรียกว่าเห็ดขอนเนาะครับเห็ดขอนขาวนะครับ อันนี้เป็นเห็ดที่เขาเพาะขายแล้วนะครับทุกวันนี้ไม่ไม่ต้องไปหาตามป่าแล้วครับมีขายครับ อ่าพอใส่เห็ดลงไปแล้วก็ พอเขาเดือดขึ้นมาก็นี่ครับตามด้วยบวบครับบวบหอมนะครับ ใส่ยางละนิดอย่างหน่อยก็เต็มกระทะเลยครับ ว่าจะแกงพออาจ้อนี่ก็โอ้ยเอาไปเอามากินคนเดียวสามเวลาจะหมดไม่รู้นี่ ก็ ปรุงแล้วก็ชิมรสดูด้วยนะครับ ว่าเป็นรสชาติยังไงครับตามด้วยลูกโดดครับที่นี่ พอรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปเลยครับ อ่าพอลูกโดดเขาเริ่ม ยุบนี่ครับตามด้วย หน่อโจดครับหน่อโจดนี่ผมไม่ อ่าผมไม่ได้ฝานเหมือนหน่อไม้นะครับเพราะหน่อเขาเล็กครับตามเป็นท่อนเป็นท่อนเลยครับ เขาจะกรอบนะครับ ไม่ค่อยได้นี่ครับ ก็ตั้งทิ้งไว้พอเขาเดือดขึ้นมาอีกครั้งครับ ก็ใส่สุดท้ายก็คือใบชะอมก็ใบแมงลักครับใส่ลงไปครับ ก็จะเป็นการเซตเรียบร้อยครับของการแกงหน่อโจดใส่ผักรวมของผมนะครับเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ลุงโก้ด้วยนะครับจะได้สรรหาเมนูดีๆมาฝากกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ